สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA Very วี ไอ พี กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดนำเสียงแจ่นแป้นและและสไตล์การเล่าข่าวแบบ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้แอดกันเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ข่าวแรกในวันนี้แอดก็เริ่มที่ความ famous ของน้องลิซ่าใน TikTok ที่ล่าสุดน้องลิซ่าได้เข้าร่วมกับ Taylor Swift ในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยวเพียงคนเดียวที่มีชื่อ Hashtag ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ พันล้านวิว บนแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ หุยเรามันตัวแม่มาก มาต่อกันที่การอัปเดตเพิ่มเติมของ Trademark จากบริษัท LLOUD ของลิซ่าที่ได้เพิ่ม Trademark อีกตัวเป็นดีไซน์ แอล แอล ทั้งตัวอักษรและดีไซน์เลยนะคะ เอาละทีนี้ใครจะทำสินค้าเลียนแบบแล้วแปะโลโก้โชว์เพื่อไปขายต่อต้องระวังแล้วนะคะ เพราะจะถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ แต่ใดๆก็คือขอให้บอสลิซ่า restock สินค้าของเราใน Official เพิ่มได้ไหมคะบอส และในขณะที่แฟนๆบ่นคิดถึงน้องลิสอยู่นั้น อยากให้ตาลิมาลงรูปจัง น้องก็รับรู้แล้วนะคะ และจัดให้ไปเลยเมื่อวานนี้ใน ไอ จี ลิซ่าคนจริงก็ได้มาอัปเดต ไอ จี Story โปรโมท Partnership ระหว่าง BLACKPINK และ วี วี Digital Collectibles ที่จะเปิดตัว Collection Digital ของ BLACKPINK เพื่อให้แฟนๆสามารถเข้าถึงเนื้อหาเกี่ยวกับ BLACKPINK ได้อย่างหลากหลายในยุคดิจิทัลนี้ค่ะ โดยคอลเลกชันนี้จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ โดยเรียงตามสมาชิก BLACKPINK เริ่มที่ JISOO เปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสอง JENNIE เปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสาม ROSE เปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ และลิซ่าเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ แต่ละคนมาในคอนเซปต์ที่แตกต่างกัน และจะเปิดตัวแท่งไฟกับคอนเสิร์ตเวทีในวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งเป็นวันสุดท้ายค่ะแหม่แหม่แหม่ออกแนวแกงแม่แม่หรือเปล่าเนี่ย แฟนๆเขาอยากเห็นรูปลิซ่าลงรูปตัวเองค่ะ แต่นี่น้องเล่นมาลงโปรโมทงานวงซะงั้นอะได้ได้หมดค่ะ เพราะพวกเราเข้าใจดีว่าช่วงนี้หนูทรงงานหนักมาก คงไม่มีเวลามาลงรูป หรือถ้าลงรูปที่เป็นปัจจุบันเกินไป ก็กลัวจะหลุด spoil ใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ แต่ยังไงถ้าหนูว่างๆ feel feel chill chill joy joy อยากจะลงเล่นๆฉันสะดวกแบบนี้ คนดีก็มาลงรูปเก่าๆที่เก็บไว้ให้เราดูก็ได้นะ เกรงใจกลัวเมมโทรศัพท์ตะลิจะเต็ม อ่ะแต่ไม่ว่าจะยังไง เชื่อฉันไหมว่าการรอคอยนี้ต้องคุ้มค่าแน่นอน แต่แค่อยากให้ตาลีรู้ไว้ว่า พวกเราคิดถึงมากนะครับ สู้ๆนะคนเก่ง และสำหรับงาน Bvlgari ที่จัดขึ้นที่โรมนั้น แน่นอนแล้วว่าลิซ่าไม่ได้ไปค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลิซ่ายุ่งจริงๆ ไหนจะถ่ายซีรีส์ The White Lotus ไหนจะไปถ่าย เอ็ม วี เตรียมตัวปล่อยโซโล่ ไหนจะต้องวางแผนโปรโมทเพลงอีก ลิซ่าทำงานหนักมาก ยังไงก็พักผ่อนและรักษาสุขภาพด้วยนะคะตาลี และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ค่ะ วันนี้แอดมาแบบสั้นๆ เพราะฉันจะรีบไปปั่นยอดวิวให้ LALISA และ MONEY Exclusive Performance ใน YouTube ก่อน รออีกนิดเดียว LALISA จะทะลุ เจ็ดร้อย ล้านวิว และ MONEY จะทะลุ หนึ่งพัน ล้านวิวแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปอัปเดตสั้นๆนี้กันนะคะ แล้วคิดเห็นอย่างไรก็เม้นมาคุยกับแอดได้เลยนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแล take care รักษาสุขภาพด้วยรักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ปิ๊บปุย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.